ถ้าเครื่องนวดปลาโลมาของท่านมีอาการอ่อนแรง แก้ไขยังไงติดตามได้ในคลิปนี้ครับ
ครับวันนี้ผมจะพามาตรวจเช็คเครื่องนวดปลาโลมานะครับ ตัวนี้อาการของมันก็คือ ความแรงของมัน น้อยลงครับพอถอดออกมาแล้วผมเห็นไดโอดมีทั้งหมด5ตัว อยู่ในแผง4ตัวแล้วก็อยู่ในสวิตช์1ตัวครับเช็คดูแล้วก็4ตัวนั้นไม่เสียครับมาเสียตรงไดโอดตรงสวิตช์นะครับเราก็ไดโอดเราก็ไม่ต้องหาซื้อนะครับเราก็ไปหาแกะจากกล่องพวกจานดาวเทียมครับแล้วก็เบอร์ยอดฮิตเลยครับที่เขาชอบใช้กันเบอร์ 1N4007 เลยครับในปลาโลมาผมก็ใช้เบอร์นี้ครับผมก็เลยมาหาแกะจาก กล่องจานดาวเทียมที่ว่าเราไม่ได้ใช้ครับอย่าเพิ่งทิ้งนะครับเราสามารถเอามาเก็บเอาอะไหล่ของมันได้ใช้ได้แล้วก็เบอร์เนี่ยเบอร์ 1N4007 ที่ผมพูดเนี่ย ใช้กันมากเลยครับแทบจะทุกเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือพวกแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์เลยครับ เดี๋ยวผมจะทำการถอดแกะออกมานะครับทั้งหมด 4-5 ตัวอยู่ในแผงเนี่ยครับผมก็ถอดออก แต่มันใช้แค่ตัวเดียวแหละครับแต่ว่าผมก็จะถอดออกมาไว้เผื่ออะไรเป็นตัวอื่นด้วยเลยครับ ในภาพเนี่ยครับ ผมขอตัดข้ามไปเลยนะครับ วิธีการใส่ผมก็ตัวนี้ผมก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการใส่ไดโอดก็ไม่ยากนะครับฝั่งที่เป็นสีเทาก็เป็นขั้วลบอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นขั้วบวกนะครับ ไดโอดนี้ก็ทำหน้าที่ให้ไฟไหลไปทางเดียวครับไม่ไหลย้อนกลับมานะครับ ต่อไปผมจะ ทำการประกอบปลาโลมาเลยนะครับ เพื่อทำการ test กันแต่ผมก็ test แล้วแหละว่ามันใช้ได้ครับผมก็จะทำการประกอบแล้วก็ test ไปเพราะภรรยาเองก็ รอเหลือเกินครับเครื่องนวด พังแล้วตอนเวลามันปวดเมื่อยมันช่วยได้ครับไม่งั้นถ้าเกิดผมไม่ทำก็ถ้าเกิดผมไม่ซ่อม เดี๋ยวก็ซื้อมาอีกเดี๋ยวก็พังอีกครับ ก็เราก็ตัดสินใจซ่อมเลยดีกว่า เราก็พอมีความรู้อยู่บ้างเราก็ดูจาก YouTube บ้างในคลิปบ้างแหละครับ อะไร อิเล็กทรอนิกส์อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็อย่าทิ้งนะครับมันใช้ได้ครับเราก็หาลงทุนซื้อเครื่องมือสักชุดหนึ่ง พวกแคมมิเตอร์หรือ เป็นมิเตอร์พวกเข็มวัดก็ได้ครับ แล้วก็พวกหัวบัดกรี พวกท่อหดอะไรอย่างเงี้ยครับเอาไว้ต่อเอาไว้เชื่อมสายไฟครับพ่อบ้านก็สามารถทำได้ครับไม่ยากครับอะไรที่มันยุ่งยากเราก็ส่งให้ช่างซ่อมเดี๋ยวเรามาทดสอบกันครับ ใช้ได้แล้วครับก็จะมีเบอร์แรงแล้วก็เบอร์เบาครับที่ใช้อยู่ปลาโลมา ขอจบ การทำคลิปซ่อมปลาโลมา ไว้แค่นี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ